ไทย แล้วก็รักประชาชนคนไทยทั้งหลาย
น้ำพระราชหฤทัย ที่ทรงพร้อมช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากนี้เอง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเหรียญเซเลส รางวัลเชิดชูเกียรติสตรี ผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ แด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ด้วยทรงอุทิศพระองค์ พัฒนาสตรี และช่วยเหลือประชาชนในชนบทมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน To give without discrimination หรือการให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ถ้อยคำที่จารึกอยู่บนเหรียญเซเรส คือแนวพระราชดำริ ที่ทรงยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอด การให้โอกาส เป็นสิ่งที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระราชทานแก่ผู้รับอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะโอกาสในการศึกษาแก่เด็กๆ ด้วยทรงเชื่อว่าการศึกษาจะเป็นพื้นฐานการสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สามารถพึ่งพาตนเองและเป็นหลักให้แก่ครอบครัวได้ หากทรงพบครอบครัวใดที่มีลูกอยู่ในวัยเรียน แต่ว่าขาดทุนทรัพย์ ก็จะพระราชทานความช่วยเหลือ ทรงรับเป็นนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์ เช่นเดียวกับชัยรัตน์พลมุก นักเรียนจากโรงเรียนเล็กๆ ในจังหวัดขอนแก่น สู่นักเรียนทุนพระราชทานสิริกิติ์ระดับปริญญาเอก สาขาวิชาเอเชียศึกษา มหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกา
ทรงมีพระราชดำรัสว่าถ้าเราไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราไม่ใช่แค่ ไปนำความรู้กลับมาแต่เราต้องเรียนรู้จากเขาแล้วเราก็นำสิ่งที่ดีของเราไป ไปเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีสิ่งดีๆอะไรบ้างครับที่จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศชาติ
ทุนการศึกษาที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระราชทานไว้นี้ จะเป็นการสร้างเยาวชนไทยที่มีคุณภาพ ให้กลับมาสร้างประโยชน์แก่ประเทศไทยในอนาคต พระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย เปรียบประดุจน้ำพระราชหฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎร ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด สายธารแห่งพระเมตตาได้รินไหลไปสู่จิตใจคนไทยผู้ทุกข์ยาก ดังสายธารฉ่ำเย็น ที่ชโลมบนผืนดินที่แห้งแล้ง ให้กลับชุ่มชื่นอีกครั้ง
บ่มีอันแพ้ รักเพิ่นฮะ เป็นห่วงอยู่นอนกลางคืนก็คืด เป็นห่วงเพิ่นนะ คันเห็นเพิ่นก็มีแหง
สิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ย ได้ให้โอกาสนะครับ คือมันไม่สูญเปล่า แล้วมันยังเป็นแรงกระตุ้นนะครับ ให้กับ ประชาชนคนหนึ่ง ที่จะสามารถทำให้พระองค์ท่านได้
ก็อยากจะฝากให้ ให้ท่าน รับรู้ว่าความในใจ ว่ารักพระราชินีมากและ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
ฮักพระองค์ท่านเจ้า ใครฮื้อพระองค์ท่านอยู่กู้คนไทยไปเมินๆเลยเจ้า
หยดน้ำหยาดฟ้า ปลายละออง หยดฝนบนฟ้า กอดประคอง หยดต้องที่สายทางหัวใจ หยดฝนจากฟ้า หยาดน้ำชื่นช่ำใจ ตอดทานหัวใจ ปลูกฝัน ให้สุดขอบฟ้า ไกล หยาดน้ำจากฟ้า ลอยละออง เศร้ามองทนทุกข์ จางหายหยดต้องที่สายทานหัวใจ ซาบซึ้งเมตตา จากฟ้ามาสู่ดิน